มันดูครึ้มๆนะแบบครึ้มๆสีส้มๆ
มาตรฐานเลยครับ
อืมเหมือนฝนจะตกอะคึมคึม
นี่ เออฝนจะตกจริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่รูบิก
อ๋อโอเคเฮ้ย
เนี่ย ผ่านทุกรอบเลยว่าเนอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
มันต้องผ่านทุกรอบ <laughs> โอเคครับ ก็คือ
แน่นอนคลิปนี้ผมเอาไปเมนคิวแน่นอนมันมีหลายลูกที่ดีไม่มีลูกไหนแย่
มันก็ถูกแหละ
อ๋อก็คือดีกับทุกลูกก็เลยชอบทุกลูก
หรอกเออ ก็คือ ต้องตัดสินใจก่อนว่า
เขาได้สู่จบแล้วทุกคน สู่จบสู่จบสู่จบ
ผมตอนนี้ ผมได้เป็นเมนคิวแล้ว สามหกครับผมได้สองคูณสองกับสามคูณสามครับผมจบครับ
ทำไมเขาตึง
สวัสดีครับอยู่ช่อง อี คิว
เลบอน
Family Fun
สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้
ๆอ่า
รีวิวรูบิก Yuxin ที่เป็นสองคูณสองไปใช่ไหม แล้วแบบ
ใช่ก็คือคุณภาพดี
อ่า
อ่าคือดีเกินคาดอะครับทุกคนวันนี้เราก็เลยจัดนี่ครับ
มาก
Yuxin สามคูณสามมาเป็น Yuxin magnetic นะเพื่อนๆนี่
อ่าก็คือมีแม่เหล็กว่างั้นเถอะ
อ่า Yuxin แม่เหล็กอะไรอย่างงี้กล่องก็เรียบง่ายสไตล์
เป็นนี้
Yuxin ครับ
เปิดมาจะมีอะไรข้างในบ้าง
นี่ครับ
อุ้ย
โอเค
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ก็จะมีขาตั้งของ Yuxin นะครับ
เอ้ยเราไม่เคยเห็นขาตั้ง Yuxin เลยขาตั้ง Yuxin เป็นสีดำอ๋อนี่ไง
ก็ตัวรูบิก
แล้วเขียนคำว่า Yuxin แล้วมีสัญลักษณ์ปั๊มปั๊มตรงนี้ด้วยโอ้ก็โอเคนะงานเขา
แล้วก็ตัวรูบิกครับ
แล้วก็เป็นคู่มือครับ
อ่ารูบิก
ทุกคน แต่ผมรู้สึกนะครับ
อ่า รู้สึกว่า
เขาผมอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าเขาทำกล่องแบบเหมือนโมยู
อ๋อคราวนี้มีของแถมด้วยเหรอ
อ่ะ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 อ้าวนึกว่า
วิทุกคน
ฮะ
กล่อง
อ๋อไม่มีอะไรแถมเหรอ
เอามาเพื่ออะไร อันเนี้ย
ฮะ เขาลืมให้เราหรือเปล่าหรือไม่มีต้องบอกนะ Yuxin เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ราคาไม่แพงนะ
ใช่ครับ
ก็คือสูสีกับโมยูอาจจะถูกกว่านิดหน่อยเนาะ
จะเป็นผิวด้านนะทุกคน ผิวด้านลองดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ feel มันใช่เลยอะ
ใช่อีกแล้ว
feel เฮ้ยทุกคน feel มันจะแบบแนว Yuxin นะ มันจะแบบรู้สึกว่านุ่มๆนะ แต่ว่าอันนั้นอะมันจะถ้าสองคูณสองจะเสียงเบาใช่ไหม แต่เนี้ยเสียงกรอบๆนะ
อืม
แต่ว่ามันเล่นแล้วมันรู้สึกนุ่ม เฮ้ย ก็ค่อนข้างดีเลยครับเนี่ย
วิ
เฮ้ย โอเคครับ ก็คือจากที่ลองเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะทุกคน ก็คือแบบ คือ speed อะไรก็ค่อนข้างดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเฉดสีกันมา เฉดสีก็นี่ครับ
มันดูครึ้มๆนะแบบครึ้มๆสีส้มๆ
มาตรฐานเลยครับ
อืมเหมือนฝนจะตกอะคึมคึม
นี่ เออฝนจะตกจริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่รูบิก
อ๋อโอเคเฮ้ย
เนี่ย
ตา Yuxin ครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ แต่คือจากที่เห็นอย่างแรกเลยนะ คือผมรู้สึกได้เลยว่า ไออันเนี้ยคือเขาหยอดน้ำมันมาใช่ไหม แล้วมันรู้สึกนุ่มอ่ะทุกคน
อ่า
มันไม่ได้แห้งนะ แต่เสียงมันกรอบอ่ะ คือมันได้ feel เหมือนสอง feel อ่ะทุกคน เสียงกรอบแต่เล่นแล้วนุ่ม
ดีอะไรขนาดนั้น
เอาก็ความรู้สึกความรู้สึกคือเอาถ้าเปรียบกับโมยูก็จะ
โอเคครับ
เสียงมันเหมือนโมยูอะครับทุกคนแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออมันมัน เออคล้ายๆนะอันเนี้ยโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู cutting corner กับ reverse กันครับ มา cutting corner ครับ Cutting corner ก็จะต้องออกแรงนิดหน่อยนะครับปึ๊บ จึ๊บ reverse ก็ reverse ก็ได้ครับปึ๊บ แต่จะอาจจะมีบางบางบางรอบที่ติดนะเพราะว่าคือ
คุณหมุนอยู่สี่รอบติดรอบหนึ่ง
อ๋อก็มันมันก็มีบ้างไง
เอามีบ้างต้องให้ผ่านทุกรอบเลยว่าเนอะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
มันต้องผ่านทุกรอบ <laughs> โอเคครับก็คือ cutting corner กับ reverse นะครับก็ถือว่าผ่านคือเมื่อกี้เราดูหมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการ speed กันทุกคน speed
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วไลน์มาบอกด้วยนะ
อ่าโอเคได้ได้ได้นอนรอเลย
เขาประชด
อ๋อโอเคโอ้นึกว่าพูดจริง โอเคครับเสร็จแล้วคือเสร็จแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วคือคือ speed เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีแล้วคือไม่ได้ลื่นเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้หนืดเกินไปแต่ speed เนี่ยข้อดีของ Yuxin นะที่ผมชอบคือมันมั่นคงทุกคนคือไม่รู้ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรแต่ว่าคือผมเวลาผมเล่นแล้วผมรู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะมั่นคงอะเลบอนลองดู
ผมรอเวลานี้มานานเลย
รอมานานแล้วจะจบคลิปแล้ว
ว่าแล้ว ว่า
อุ้ย
ไม่พูดไม่จ๋า
มีสมาธิครับ
อ่าเอออ่ายังไงยังไง
ก็คือความรู้สึกมันแบบดีมากดี
หืม
อืมดีมากอีกแล้ว
มากทุกคนคือแบบ อืม feel มันแบบดีมากครับคือแบบไม่รู้มันจะพูดยังไงอ่ะคือแบบ
เหมือนแบบเขาจับแล้วเขาถูกใจอ่ะ
โอเคครับ ไม่รู้จะพูดยังไงก็ไม่ต้องพูดก็ได้ครับถ้างั้น
เออถูกใจเลยครับ
อ่าไม่ต้องพูดเลย
<laughs> ไม่พูดจริงๆเหรอ
ไม่ไม่
ก็คือแค่สรุปว่ามันดีถูกใจใช่ไหม
ก็คือมันดีถูกใจแต่ว่าสีมันดูแบบมืดๆแบบ ครึ้มๆไปหน่อยอ่ะอ่ะ
อ๋อสีเข้ม
สีมันเข้มๆใช่ไหม
อ่าสีเข้มโอเคครับ
อ่
อ่า
ความรู้สึกโอเคครับ
า โอเคก็คือ speed เป็นไง speed เรื่องสป
speed ใช้ได้ครับ
อ่าใช้ได้นะโอเคครับก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ารูบิกลูกนี้นะครับมันปรับปรับแล้วมันเป็นยังไงนะปึ๊บตอนวิธีการปรับนะครับนี่เห็นไหมก็จะใช้ไขควงปรับปกติเลยนะครับนี่
มันปรับ โอ้
เดี๋ยวเรามาดูแรงแม่เหล็กกันครับ แรงแม่เหล็กก็อยู่ปานกลางนะครับแต่ว่าปานกลางขึ้นมาแรงนิดหน่อยนะครับอ่าแรงแม่เหล็กก็ถือว่าช่วยคุมรูบิกได้นะถ้าเป็นแรงแม่เหล็กแบบระดับประมาณเนี้ย อืมคือแบบถูกใจเลยครับถูกใจเลยอ่าแล้วรู้
อืม ถูกใจครับ
อ่าถูกใจ
ผมแน่นอนคลิปนี้ผมเอาไปเมนคิวแน่นอน
เกินไป
อืมยังไม่ได้แก้เลย
อ่า
<laughs>
ก็แค่ความรู้สึกมันก็ดีแล้วอ่ะ
อ๋อ
โอเคครับ
โอเค
ก็คือถ้าเลบอนได้เล่นลูกไหนล่าสุดเขาจะเอาเป็นเมนคิวทุกลูกครับ
คือแบบ
เดี๋ยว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 
เปลี่ยนบ่อย
มันคุณแบบโอ้
เออมันจริงถามเพื่อนๆดูซิ
มันมีหลายรอบ
ไม่แต่มันก็
อ๋อ
มันมีหลายลูกที่ดีไม่มีลูกไหนแย่
ถูกแหละ
อ๋อก็คือดีกับทุกลูกก็เลยชอบทุกลูก
หรอกเออ ก็คือ ต้องตัดสินใจก่อนว่าจะเอาลูกไหนเป็น main cube เดี๋ยวพี่เกียวเขามีอยู่แค่สองอันแล้วเนี่ย main cube เราเนี่ย
คือไม่
โอเคครับ
ผมมีเป็นสิบสิบอันนะ
คือผมบอก
ก็คือเลบอนนี่เป็น main cube กับทุกลูก main cube นี่เขาให้ลูกเดียวนี่ main cube สิบลูก
โอเคครับก็เห็นพูดอวยซะขนาดนี้แล้วลองดูไหมถ้าแก้จะเป็นยังไง
อ่าโอเคครับ อ่าถ้าลูกนี้ได้ได้ต่ำกว่าสี่สิบแปดเนี่ยให้เป็น main cube เลยอ่ะ
เอ้ย
เออ
อ่าไป
ฮะต่ำกว่าสี่สิบเหรอ
<laughs> เสียให้ให้สองคูณสองไว้ด้วยเลย
ก็เมนคิวไง เฮ้ยเฮ้ย
อืมอันนี้ปึ๊บอันนี้มาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค
เฮ้ยเขาสับสนมันงงอะ
โอเคครับ
พร้อมครับ
อ่ะ
เฮ้ย อุ้ยทำคอร์สเสร็จแล้วไวมากครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเสร็จแล้วคอร์สเสร็จแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมชั้นหนึ่งเสร็จไวยังอะ
ยัง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนครับเขาเข้าปากมากชั้นสองเสร็จแล้วทุกคน เอ้ยเอ้ยอะไรอะเอ้ยกำลังทำสูตรหน้าข้างบนอยู่ครับได้รถถังไฟหน้าสูตรที่เขาไม่ถนัดครับ เอ้ยลงเอ้ยยังไงยังไง เอ้ย เขาได้สูตรจบแล้วทุกคนสูตรจบสูตรจบ
ผมตอนนี้ ผมได้เป็น main cube แล้ว สามหกครับผมได้สองคูณสองกับสามคูณสามครับผมจบครับ
ทำไมเขาตึง เดี๋ยวทำไมต้องตึงขนาดนั้นทำไมเขาทำเสียงแบบเฮ้ยผมได้แล้วผมได้สองสองแล้วแอคจัดเลยอ่ะโอ้โหเขาได้เท่าไหร่ดูดิ
สามหกครับ
สามสิบหกครับให้ผิดได้ผิดได้
โอ้สามหกเลยเหรอ โอ้เขาอยากได้เป็น main cube ขนาดนี้เหรอ มันอาจจะเข้าฝากกับรูบิกช่วยด้วยเหรอเมื่อกี้
ครับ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 ไม่ไม่เมื่อกี้อาจจะมีกิฟนิดหน่อย
โอเค โอเคครับ เขาทำท่าตึงมากเลยอยากให้ดูวิดีโอตัวเองมากเลย
เออ
คือ act art มากเมื่อกี้
เออถ้าถ้าสาวอยู่น่าจะกรี๊ด
เออนี่สามหกยัง act ขนาดนี้ถ้าต่ำกว่ายี่สิบไม่ไม่เดินรอบห้างเลยเหรอ
อืม
ทำให้พี่คิดว่า
นะไม่อย่ากลัวสมาธิอีก ตึบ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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงตอนนี้ก็ทำคอร์ส
ตกใจหมด
ตกเลย เสียสมาธิเลยเนี่ยจานโอ้โห
กวนสมาธินะคุณเขาตั้งใจอ่ะ
เหมือนตั้งใจกวนสมาธิอะครับ
ตอนนี้ครับ
ไปดูครับมือเขาหลุดแล้วตอนนี้
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ทำชั้น ตอนนี้ทำชั้นหนึ่งเสร็จแล้ว
เขาก่อกวนครับ
ผมจะหลุดมือแล้วเนี่ยรูบิก
ตอนนี้ทำชั้นสองคู่สุดท้ายครับ
เฮ้ย เฮ้ยคุณอย่าคุณอย่าพูดเยอะ
ติดขัดเลยครับเจอก่อกวน
เฮ้ยตอนนี้เขาเหลือเต็มแล้วอ่ะโคตรตึงครับแล้วตอนนี้เขากำลังทำสูตรที่เขาโคตรไม่ถนัดครับ
เท่าไหร่
สามเก้าแพ้เลยบอก
โอเคครับสามเก้าครับโอเค
เขาพูดว่าวิตอนนี้นะครับ
โอเคอ่ะสรุปเท่าที่ได้แก้เมื่อกี้เป็นยังไงอ่ะความรู้สึกสิ
อ่าเลบอน
โคตรดีครับ
อ่าเลยบอลรู้แล้วแหละ
มันแบบ มองง่ายแล้วแบบมัน
ยังไง
ไม่ไม่พูดก็พอไม่ต้องหมุนเออเป็นยังไง
ทำให้ มันสีมันมองสบายตามากแล้วแบบมันไม่ได้หมุนเนี่ยมันหมุนเดียว
ไม่ โอเค
อ๋อ
<laughs> ก็คือมันมองง่ายสบายตาครับแล้ว
อืม
คือแบบสีมันอาจจะเข้มเกินไปแต่ว่า
ยังไง
ความรู้สึกมันดีแบบมั่นคงครับ
โอเคครับสีมันเข้มกว่าอันอื่นเหรอ
อืม มันก็เท่าเดิมอะ
สีส้มไงสีส้มมันดูครึ้มๆ
อ๋อคือคือโอเคครับ
ผมว่ามันอ่อนด้วยซ้ำนะ
อ่าโอเคครับอีกทีว่าไง
โอเคครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยจากที่เล่นเนี่ย speed ถือว่าดีเลยครับแล้วก็ความมั่นคงอะไรนี่ก็คือแบบผมชอบเออไอตรง Yuxin ก็คือความมั่นคงของมันนะครับก็คือ Yuxin อะความมั่นคงมันคือผมชอบตรงความมั่นคงนี่แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่อง speed เรื่องอะไรรวมแล้วก็ถือว่าดีครับแล้วก็แรงแม่เหล็กก็เนี่ยช่วยให้รูบิกเข้าล็อกได้ดีมากครับแต่ว่าเมื่อกี้คือเขาก่อกวนไงอาจจะเวลาไม่ค่อยดีก่อกวนทำไมอะคุณ
โอเคเพราะเราเล่นเนี่ยเราไม่ได้แข่งขันไงเราอยากให้
ใช่ครับ
ลองแก้จะได้รู้สึกจริงๆไปนะ
อ่าใช่
ก็ถือว่าพอดู อี คิว รีวิวพ่อรู้สึกว่ายี่ห้อ Yuxin นี่เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ ที่ไม่น่ามองข้ามเลยนะ
อืมคือก็
แต่เขาอาจจะไม่ทำพวกเรือธงอะไรมันหรือมีเราอาจจะไม่รู้เนาะ
ใช่ครับอ่าเพราะว่าไม่ค่อยเห็นใครเขาพูดถึงนะอ่าและรูบิกนี้ก็ดีมากครับเต็มสิบผมให้สักเจ็ดจุดห้าครับ
โอเคครับ อ่า
ผมให้สิบเลยครับ
อ่า สิบดีครับก็คือนี่เป็นความรู้สึกของเด็กไงเด็กเจ็ดขวบก็ให้สิบก็คือให้สิบเราก็
อืม อ่าสิบ
ก็
จะไป
ก็สิบ
มันดีอะครับทุกคน
อ่าโอเคครับ
โอเคครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เราเนี่ยรีวิวรูบิกลูกไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe คนละหนึ่ง subscribe จะได้พลาดคลิปมาจาก อี คิว
เลบอน
Family Fun สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วบ๊ายบาย
กล้องเกือบพัง
คุณให้ชน